สวัสดีครับ ร้านแต่งรถน้าแด่มนะครับ วันนี้เราอยู่กับ BMW นะฮะ 318 นะฮะ E46 ตัวนี้มาดูกันหน่อยฮะ ตัวนี้ทำรีโมทเพิ่มนะครับ ของเดิมนะครับเป็นแบบนี้ฮะ เสียนะครับ ลูกค้าไม่อยากได้แบบนี้ละ อยากได้แบบห้อยแยกนะครับ แบบนี้นะครับ วงจรข้างในนี้ไม่สามารถกดล็อกคลายล็อกได้แล้วนะครับ แต่มีชิปอยู่นะฮะ ก็ใช้ในการสตาร์ท และใช้ลูกนี้ในการปิดเปิดนะครับ นะฮะกดล็อกฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ล็อกไปแล้วนะฮะ ดูดีๆนะฮะ กดคลายล็อกฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่ากุญแจเดิมยังคงสตาร์ทได้ไหมนะครับ เราติดนะครับ ใช้ได้ปกตินะฮะสำหรับกุญแจเดิมก็ยังมีชิปอยู่นะฮะ ในส่วนหลักๆเลยก็มาเพิ่มเติมในส่วนของรีโมทนะครับ เดี๋ยวเรากดล็อกฮะ ล็อกไปแล้วนะครับ กดคลายล็อก เรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับใครใช้โฉมนี้อยู่นะฮะ เรียกว่า BMW นะครับ ตัว E46 นะฮะ สนใจทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ ก็ทักมาได้ทาง Inbox Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ รวมถึง YouTube Studio นะฮะ หรือโทรได้ที่เบอร์ 081 นะครับ 281 1259 นะฮะ โทรมาได้สอบถามมาได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ